Face ก่อนเลยไม่พูดไม่ได้
อ่ะ
ไปที่กันตนาก่อน
ไปที่กันตนาก่อนนะครับ The Face เนี่ย
อ่ะ
The Face Thailand ที่ล่าสุดมี quote ใหม่นะที่คนเขาพูดถึงกันเยอะ
อ่ะ
อืม
ไม่มากไม่น้อย250
หืม
เนี่ย
คืออะไร
ทำไมต้อง 250 วะ
ไม่มากไม่น้อย ไม่มากไม่น้อย250
คืออะไร
ถ้าอยู่ในรายการเนาะก็จะเป็นการคอมเมนต์นะครับของทีมต่างๆที่ทำแคมเปญ
อืม อ่า
อืม
ซึ่งแคมเปญณเวลานั้นก็คือนะฮะการขายการทำแฟชั่นวิดีโอขาย รถยนต์ Fortuner
อืม
อ่า
ครับ
นะครับก็ รู้กันอยู่แล้วเนาะ Fortuner เป็นรุ่นของยี่ห้อไหนนะครับ
อืม
ก็นั่นแหละก็มีการวิจารณ์ไปเดี๋ยวทีมแอนโทเนียเป็นอย่างนี้ทีมมารยาเป็นอย่างนี้ทีมแบงเคเป็นอย่างนี้แล้วมีตอนหนึ่งที่โคตี้พูดว่าไม่มากไม่น้อย250อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ นะ อะไรแบบนั้น ซึ่งนั่นแหละมันทำให้คนแบบ บางคนก็ get ก็เข้าใจเพราะเขารู้ว่า context ในนั้นเป็นอะไรก็แบบอาจจะสื่อถึงว่ามันพอดีใช่ไหมหรืออาจจะเป็นคำสร้อยเลย
อืม อืม
แต่คนที่ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้เลข250มันมาจากไหน
ก็
อืม
คือบางทีเราหาความหมายกับคนไทยไม่ได้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ บางทีเราก็หาความหมายกับพี่กระเทยไม่ได้ครับ
ถูกต้อง ไป
เป็นชาติเราเป็นชาติที่พูดไปเรื่อยมากที่สุดในโลกแล้ว
ใช่
นะ อะไรแบบนี้ซึ่งก็นั่นแหละครับคุณเต้พูดมาทุกคนก็แบบโอ้ คือคนนี้น่าสนใจเว้ย แล้วก็กลายเป็นมีมเลย เป็น นะครับ
ไม่มากไม่น้อย250
ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะ
อืม
The Face ก็เป็นเครื่องผลิตมีมชนิดหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ใช่
นะครับอะไรอย่างนั้น
แล้วก็มีเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึง ชุดใช่ไหมของ mentor
ชุด mentor แพนเค้ก
อ่ะ
มาจาก
ครับ
โอ้ยโอ้ยอันนั้น
โพเอ็ม
week ที่แล้ว
นะ week ที่แล้วแต่ week เนี้ย
อืม
week นู้นแต่ week นี้เป็นไง
ที่ภรรยาชนะไง
อ่า
อ่ะ
แต่ชนะ
โอ้แต่
แต่มันมีเหตุผลนะ
ครับ
ชนะเพราะว่าที่เขาถ่ายแฟชั่นวิดีโออ่ะเขามองถนนและทำตามกฎจราจรอย่างถูกต้อง
อ๋อ
เพราะก็คือใส่คาดเข็มขัดโน่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ทีมอื่นเขาไม่มองไงไม่ได้คาดเข็มขัดด้วย
อืม
มันก็เลยชนะ แต่พอชนะปั๊บเดินเข้ามาห้องดำหลายคนก็คาดหวังเลยเอ๊ะชุดจะมาเป็นแบบไหนวะ <laughs> นะครับนี่เลยออกมาเป็นแบบนี้ นี่
ไหนครับ
นี่
คือชุดตอนที่มารยาประกวด Miss Universe Thailand ปี 2011
โอ้ใครทันบ้าง
เค
ผมเห็นครั้งแรกก็คุ้นๆอยู่หรอกว่าเอ๊ะ มารยาใส่ชุดนี้เอ๊ะไม่คุ้นๆนังวะ
ครับ
นี่ดูคุ้นมากเลยกระทั่งอ๋อ Miss Universe โอเค
เป็นชุดจาก
get แล้ว
Universe โอ้โหที่ ใครยังจำได้นะ ตอนที่เธอขึ้นไปบนถวดบนเวทีเนี่ย
อืม
นะอะไรอย่างนั้น แต่พอมาริยาใช้แล้วใช่ไหม เราก็ทราบดีอยู่เนาะว่าตามกฎของเขาคือ ทีมที่แพ้จะส่งกี่คนก็ได้แต่
ครับ
ทีมที่ชนะ ต้องตัดจากน้อยหนึ่งคนทุกตอน
อืม
อืม
ไม่ตัดไม่ได้ต้องตัดสักคนหนึ่ง ถูกไหม
อืมใช่
แต่ทีเนี้ยคนที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยทีมที่แพ้ ทีมแอนโทก็ส่ง คือมันมีภูมิกับกวางกันสองคน
อืม
ภูมิกับกวางสองคน ภูมิมาจากทีมแพนเค้กกวางมาจากทีมแอนโท
อืม
นะเขาก็ fight กันเต็มที่อ่ะพี่มารยาเขาก็เห็นแหละว่าสองคน fight กันจริงๆ เขาก็เลย ไปห้องตรงกลางห้องโถงตรงกลาง living room เพื่อที่จะไป ดีลกับ mentor สองคน
ครับ
อืม
โอเค ที่เข้ามาตรงเนี้ยยังไม่ตัดสินนะคะ แค่จะมาทำดีล มา let's make a deal
ครับอ้าว สวัสดีครับเป็นเบดี้
<laughs> มา พี่จะไม่ตัดหนูออกได้กลับพม่าหมายเลขหนึ่งตรงนู้น
เฮ้ยนี่ไม่มี
<laughs> ไม่มีอ่ะ
<laughs> ไอ้บ้า ด้านหลังเป็นซองเลยไงล่ะ
<laughs> ปรากฏข้างหลังเป็นคุณตี้นะซ่อนอยู่
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
พี่เต้ถือ ปัดไฟไฮอะไรวะไม่มี
เย้ย โอ้ยรัวกันมั่วกันวะ
เฮ้ย
แต่คนคอมเมนต์กันนะว่าโอ้โห week ที่แล้ว แพนเค้กมาโพเอ็ม week นี้พี่หมูอาซาว่าจัดให้
เออ
ติดไม้ติดมือเอาชุดมาให้มาริยาใส่ด้วย
เออ
และชุดจากอาซาว่านะครับ
ใช่ชุดมาจากอาซาว่าแล้วก็พี่หมูเองก็เป็นกรรมการตัดสินในแคมเปญด้วย
ครับผม พี่ฮะ
<laughs> นะ แต่ด้วยความที่พี่หมูก็เคยมาออกมาเป็น mentor ใน The Face มาแล้วอ่ะก็เลยแบบเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ว่าเกิดอะไรเป็นยังไง <laughs>
อืม
นะครับอ่ะตัดกลับมาที่ดีลกันต่อ คือมายาเขาดีว่า
ครับ
อ่ะถ้า week หน้าคุณชนะจะไม่ตัดทีมเราออกโอเคไหมดีลไหม
อืม
ทั้งคู่ก็คิดหนักฮะเพราะคิดว่ามาริยาจะเล่นเกมหรือจะเล่นเหลี่ยมเล่นตุกติกใส่เขาหรือเปล่า พี่แพรเลยพูดก่อน โอเคดิวเพราะในเมื่อไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหลืออยู่2 คนถ้าออกกันนะ <laughs> ถ้าออกจะเหลือ2 คน ไอโทก็ดิวทีหลัง โอเคจากนั้นก็เดินกลับไปที่ห้องดำ แล้วมาริยาก็ถาม ทีมงานรายการที่แหละอยู่ตรงนั้นอ่ะ กติกามันยังไงนะคะมันต้องตัดหนึ่งใช่ไหม คือเรามีสิทธิ์ที่จะไม่ตัดเลยได้ไหม ทีมงานก็ย้ำกติกาตัวนี้อีกรอบหนึ่งว่า เอ้ยรายการซีซั่นเนี้ย mentor ที่แพ้อะ จะสามารถส่งเด็กเข้าห้องดำกี่คนก็ได้ อย่างน้อยหนึ่งคนจะส่งกี่คนก็ได้ แต่ทีม mentor ของทีมที่ชนะจะสามารถตัดได้อย่างน้อยหนึ่งคน ต้องตัดอย่างน้อยหนึ่งคนเสมอ
ก็คือยังไงมันก็ต้องตัดอ่ะ
ใช่ยังไงต้องตัดสักคนหนึ่ง แต่รายการก็แต่ทีมงานก็เห็นไงว่ามายาเขาก็ make deal กับสอง mentor ที่เหลือ รายการก็เลย make deal กับเขาเหมือนกัน
อ้าวเป็นไงล่ะนะ
รายการก็บอกว่าทีมงานเขาบอกตรงครับ ทีมงานเขาบอกมาว่า ถ้าจะไม่ตัดใช่ไหม งั้นเราขอให้ทีมมารยาทำสักอย่างหนึ่งในวัน Final Walk แต่จะยังไม่บอกตอนนี้ว่าจะให้ทำอะไรเอาไหมล่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งใน Final Walk ปรากฏว่ามาริยาเอานะครับ เพราะอยากเก็บสองคนนี้ไว้จริงๆไม่อยากให้ใครออกเลยอยากให้ไปให้สุด อยากให้ไปต่อจริงๆก็เลยส่งกลับไป นะครับเล่นในนั้นก็ทำการเล่นละครอะไรว่ากันไปว่าทำเป็นว่าเอ้ยตัดออกสุดท้ายกลับมาหมดเลย ทุกคน happy มีความสุข จะได้แข่งกันต่อ เนี่ยและหลังจากนี้ก็จะเหลือแต่คนเก่งๆแหละ นะครับ
อันนี้ใครทำดิวนะ
มาริยา แต่ว่า
มาริยาใช่ไหม
มายาทำก่อนเดี๋ยวหลังจากนั้นพอมายากลับมาปั๊บ รายการก็ทำดิวกับมาริยา
ครับโอ้คอมเมนต์หลั่งไหลกันมาเยอะมากว่า ไม่เคยมี mentor คนไหนทำมาก่อน มีแค่ mentor มาริยาที่ทำได้ และผมพอจะเดาได้อยู่ว่าในวัน Final Walk เขาจะทำอะไรกัน คือ ทีม เดานะ ทีมมาริยากับ ลูกทีมน่าจะเดินแบบไปแล้ว เต้นกระตุ้ท่ากระตั้วแทงเสือไป
เดี๋ยว
ตึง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 
ตึง
โท โทษนะฮะไม่ใช่หนูรัด <laughs> บ้าบอจริงเหียอะแต่ว่าก่อนจะถึงแคมเปญอ่ะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเชิญเป็น master mentor แอนทองผสมมาใช่ไหม
อืม
อืม
นะครับ เขาก็เลยแบบ เชิญมาแล้วบอกว่าอะไรนะ มาตัดพ้อว่าเด็กพี่โดนสังหารหมู่หมดเลย และรายการก็เชิญเด็กสามคนนั้นกลับเข้ามาแต่ว่าก็ไม่มีอะไรแค่มาตัดพ้อเฉยๆ
อืม
เอาจริงๆมีแค่นั้นแหละแค่มาให้ดูตัดพ้อเล่นว่าตัดลูกฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย
อืม
แล้วก็มาเป็นกรรมการของแคมเปญต่อ นะครับ มา ส่วนมาสเตอร์คลาสก็นะครับวันนี้ขายใส่โตโยต้าหมดเลยนะ มาสเตอร์คลาสก็ขายแคมรี่ มาสเตอร์คลาสขายแคมรี่โดยมี master mentor แอนก็สอนเป็นคนสอนแล้วก็เนี่ย นะแคมเปญก็ขายฟอร์จูเนอร์
ก็ต้องก็โตโยต้าก็ซื้อเนาะ
สปอนเข้าใจอยู่แล้วแหละสปอน
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวก็มีแบบแคมเปญจากสปอน หลายๆเข้ามาอยู่
แต่ต้องบอกก่อนนะ EP หน้าเป็นการตัดคนทั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะ EP 7อ่ะมันต้องเลือกคนเดียวจากแต่ละทีมนะ ว่าจะเอาใครไป Final Walk
อืม
นะ
เพราะยังไงต่อให้ยื้อกันแค่ไหนสุดท้ายมันก็ต้องเหลือคนเดียวต่อทีม
คัด
และผู้ชนะของ The Face มันก็ต้องมีแค่คนเดียวเท่านั้น
ใช่นะครับเพราะว่าผู้ชนะก็จะได้เซ็นสัญญากับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นรวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาทนะฮะรวมถึงเซ็นสัญญากับกาตนาแล้วก็ช่อง3ด้วย ก็ติดตามได้นะครับเสาร์ 4:30 ช่อง3กด33และย้อนหลังที่ Netflix 2 ทุ่มวันเดียวกันนะฮะ
ครับ